ก็สวัสดีน้าอ๊อฟครับ สวัสดีครับน้าอ๊อฟ
ครับสวัสดีครับครูโจ้
สวัสดีครับ สวัสดีคุณอ๊อฟครับ คุณอ๊อฟ Montree ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไงเมื่อกี้
มาตามนัดครับโอ้
เต้นอยู่เลย
จัด <chuckles> เป็นไงครับน้าอ๊อฟครับคุณอ๊อฟครับครั้งแรก <chuckles> ในการไลฟ์
โอ้ตื่นเต้นครับ
โอ้มาแล้วแฟนคลับรอดูครับมาแล้วมาแล้ว
นี่แฟนคลับของแท้
<chuckles>
FC
แฟนคลับมาแล้วครับแฟนคลับบอกว่า
แม่ต่อมาแล้วแม่ต่อมาแล้ว
เดี๋ยว ว่างๆคอยเชิญบ้างอะไรเงี้ยชัดค่ะโอ้
แม่ต่อมาแล้วค่ะ
โอเค ตอนนี้ก็ในสถานการณ์ช่วงโควิดนะครับก็เราก็อยู่กับบ้านอยู่กัน
ครับ
ไปไหนไม่ได้ก็เลยเกิดอาการคิดถึง นี้ คุณกิตจากโคราชนะครับ นี่
ครับ
คุณพ่อ
สวัสดีครับ
บ้านเรียนก็ติดตามขอบคุณมากมาแล้วมาติดตามแล้วครับโอ
อ๋อ ค้รับ
ก็ เดี๋ยวทักทายกันก่อนครับตอนนี้ ค่อนข้างใหม่ครับ <chuckles>
ใหม่ใหม่พูดทางนี้ก็ใหม่
อันนี้ ครับ ใหม่นะครับก็เราลองไลฟ์ดูเพราะว่าเกิดอาการอยากเจอเพื่อนๆนะครับแต่ทีนี้เราก็ไม่มีโอกาส ก็จะไป ที่ไหนได้เราก็เลยพอดีคุณโจ้ไปเจอแอปเนี่ยครับเป็น เรียกว่า StreamYard นะครับดูใน YouTube ไปดูมาเขา
อืม
บอกว่าสามารถไลฟ์สดแล้วก็เชิญ คนมาคุยแล้วก็ stream ไปที่ Facebook ได้ Facebook Live ได้ทุกคนเขาก็จะ
อืม
สามารถดูของเราแล้วคุยกันไปได้แล้วก็ เพื่อนๆก็สามารถ ส่งคำถามหรือว่าทักทายมาทาง
อ๋อ มันก็จะขึ้น
Facebook Live
หน้าจออย่างนี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับขึ้น คือใหม่มากครับนะครับแต่ทีนี้โปรแกรมนี้เขาจะให้ฟรีประมาณ20ชั่วโมงต่อ1เดือน ถ้า
อืม
มัน work หรือว่าจะนานกว่านั้นก็คือเราอาจจะต้องจ่ายตังค์เพิ่มนะครับเป็นธรรมดาของแอปอันนี้เขาให้เราใช้ฟรีเราก็
อืม
เล่นไปครับเล่นให้มันรู้กันไปว่า
วันละชั่วโมงก็โอเคอะ
ใช่ครับวันละชั่วโมงครับ ก็เราตั้งใจว่าสัก ครึ่งชั่วโมงเนาะแล้วก็เผื่อเวลานั้นถ้าคุยกันรู้สึกว่ามันยังมี เพื่อนๆมาแล้วก็ อยากจะคุยด้วยเราก็ค่อยคุยกับเพื่อนๆที่เขาคอมเมนต์มานะครับ ก็
ได้
สวัสดี ท่านผู้ชมที่อยู่ทั้งบ้านทุกท่านนะครับ ตอนนี้ มาเยี่ยมชมแล้ว8ท่านนะครับก็ค่อยๆดูแล้วก็ ทำความรู้จักเราสองคนไปเรื่อยๆนะครับใน Facebook ครูโจ้นะครับครูโจ้ก็ อยู่บ้านนะครับก็เลยว่าอยากจะชวนเพื่อนๆนะครับ ผู้ที่มีความรู้มีประสบการณ์ใน ทุกๆอย่างในด้านต่างๆนะครับก็จะเชิญมาคุยกันวันนี้ โทรไปหาคุณอ๊อฟตอนบ่ายโมงคุณอ๊อฟตกลงเลยอยากคุยด้วย <chuckles> มาเลยเชิญยินดีมาคุยกันนะครับก็เลยว่า โอเคครับคุณอ๊อฟเรามาคุยกันแล้วก็จะให้คุยว่าเราทำอะไรกันอยู่นะในช่วงยุคที่ไปไหนไม่ได้แล้วก็ยุคโควิดแล้วก็ คุณอ๊อฟคือใคร Montree Khamsing วันนี้ครูโจ้ก็จะมา
ครับ
ไขข้อข้องใจนะครับให้กับทุกท่านของตัวเองเนี่ยแหละครับอยากรู้ว่า คุณอ๊อฟเป็นใครแล้วก็ตอนนี้ทำอะไรอยู่แล้วก็ เราก็จะได้มาแลกเปลี่ยนนะครับฟังกันก็ขออนุญาต ให้ คุณอ๊อฟลองแนะนำตัวเองหน่อยครับ ครับ
สวัสดีครับ ก
ครับสวัส็ดี
ชื่อเต็มๆก็มนตรีครับนามสกุลคำสิงห์ชื่อเล่นอ๊อฟครับ
ครับ
ตอนนี้ก็ ทำร้านจักรยานด้วยครับแต่หลังๆมาก็ไม่ค่อยจะ
โอ้
ทำมันเท่าไหร่แต่ทำอย่างอื่นแทน ก็ยิ่งในช่วง
อืม
นี้ก็ยิ่ง อยู่บ้านอย่างเดียว กิจกรรมอื่นก็แทบจะ
หยุดเลย
เป็นศูนย์
ใช่ครับ
กิจกรรมส่วนตัวทั้งกิจกรรมรายได้เงียบสนิท
คือ ใช่ครับ ตอนนี้ก็คือเศรษฐกิจทุกคนประสบปัญหาเดียวกันหมดเลยก็คือไปไหนไม่ได้
ใช่ครับ
ก็เลย ต้องหาทางออนไลน์กันคุยกันนะครับทางออนไลน์ครับ ก็ วันนี้ในยุคโควิดในตอนนี้ คุณอ๊อฟนี่ปรับตัวยังไงครับในช่วงโควิด ที่ทุกคนไปไหนไม่ได้ครับ ปรับตัวอยู่กับมันยังไง
ก็ ทำตามที่เขาบอกแหละครับทำตามที่เขาแนะนำมาแหละครับก็เก็บตัวอยู่บ้าน
ครับ
สิ่งกับคนน้อยกินร้อนช้อนตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับก็ทำตามนั่นแหละแต่ว่าพอเวลามันนานเข้านะครับมันจะเริ่มรู้สึกว่าโอ้ทำไมมันนานจังทำไมมันไม่พ้นสักทีอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะเริ่ม
อืม
เบื่อเริ่ม
เบื่อ
หงุดหงิดเริ่มตอนนี้มันจะเข้ามาสารพัดเลยครับ
ใช่ครับ
คนรอบข้างพูดผิดหูหน่อยนึงอะไรเงี้ยก็จะเฮ้ย
<laughs>
โน่นนี่นั่นเนี่ยอันนี้ก็เป็นช่วงที่สักประมาณได้อาทิตย์สองอาทิตย์
เออ
แต่ว่าพอมาเรื่อยๆก็มันหนีไปไหนไม่ได้ก็ อยู่กับมัน
อืม
หาอะไรทำครับ หาโน่นหานี่ทำโต๊ะบ้างมีเศษมงเศษไม้อะไรก็เอามาทำโน่นนี่นั่น
อืม
ได้ขัดห้องน้ำได้อยู่บ้านมากขึ้นอยู่กับหมามากขึ้น
โอ้ครับสุดยอดเลยครับนี่ ตอนนี้ก็คือเงียบสนิทไปหมดเลย ตอนเย็นก็ไม่ได้ไปไหนเลยใช่ไหมครับอยู่กับบ้านแล้ว
ใช่ ไม่ได้ไปไหน ออกกำลังกายก็เปลี่ยนมาเป็นปั่นจักรยานบนเทรนเนอร์ครับ
ออก
เพราะว่าที่ร้านมีเทรนเนอร์อยู่ก็เอามาทำแต่ว่ามันก็
อ๋อ
น่าเบื่อมาก
ทำ <chuckles>
ก็ไม่ได้ออกไปไหนก็หาเรื่องทำปั่นไปดูหนังไป
อ๋อ <chuckles>
นี่แทบจะเรียกได้ว่าดูหนังเป็นหลักในชีวิต
เดี๋ยวนี้ซีรีส์เป็นไงบ้างครับดูหนัง <chuckles>
ดูอะไรดู <laughs> มีอะไรดูดู
<chuckles> ครับ ทางแฟนคลับตอบมาบอกว่าเห็นร้านก๋วยเตี๋ยวหน้าวัดชัยประสิทธิ์บอกขายดีขึ้นครับ ขนมขาหมู อะไรนะบอกรายได้ ข้าวขาหมูนะครับบอกรายได้มากกว่าเดิมร้านค้าน่าจะปรับตัวได้แล้วครับ
ครับ
ก็ขอบคุณครับน้องแจ็คนะครับ
ดีครับ
น้องแจ็คจากเทศบาลนะครับก็ คอยรายงานข่าวนะครับ แล้วก็เป็นแฟนคลับเราครับนี่ครับน้องแจ๊ค FC
โจ
พี่โจ
โจ FC เยอะ
<laughs> ขอบคุณครับก็ อยากให้ FC มาทำความรู้จัก FC ครูโจ้บ้างนะครับ <laughs> ก็ครับน้องอ๊อฟก็ครูโจ้ก็เป็น FC คุณอ๊อฟนะครับเพราะว่าติดตามในการใช้ชีวิตเพจ ก็จะมีเพจที่ให้ติดตามเนี่ยตลอดเวลานะครับจะไม่ค่อยอยู่กับนิ่งมี อะไรทำเรื่อยๆนะครับ
เป็นคนอยู่ไม่ค่อยนิ่งครับ
มันอยู่ไม่ค่อยนิ่งนะครับทำ
นิ่งมันนานแล้วอึดอัด
<laughs> ก็ส่วนในที่ครูโจ้จะรู้จักกับคุณอ๊อฟเนี่ยก็คือ คุณอ๊อฟนี่เมื่อก่อนอยู่ กับธรรมยาตราใช่ไหมครับอยู่กับพระอาจารย์ไพศาลด้วยใช่ไหม
ครับก็ช่วยงานธรรมยาตรา
ก็ ช่วยงานครับก็มีพักหนึ่งที่ครูโจ้พาน้องข้าวหอมครูต่อนะครับไปเดินธรรมยาตราก็จะไปเจอ
ครับ
คุณอ๊อฟอยู่ที่นั่นไปเจอคุณวิชัยครับ
ครับ
แล้วก็ไปทำความรู้จัก ชมรมเด็กรักนกด้วย ก็เลยเป็นที่มา
อืม
ว่าเอ๊ะ ก็เป็น จุดประกายให้คุณโจ้นะครับ สนใจเรื่องนกขึ้นมา เนี่ยนะครับกลุ่มเด็กรักนกและได้ไปดู
เนี่ย
ครับ
ไลฟ์ครั้งหน้าครับไลฟ์กับชมรมเด็กเลี้ยงนกเลยครับ
เห็นมากดไลค์แล้วเห็นมากดไลค์แล้วคุณวิชัยนะ <laughs> เดี๋ยว
ตอนนี้กิจกรรมเยอะน่าสนใจไอ้ที่อะไรนะที่เขากำลังทำบทครับที่จะวาดรูปโดยใช้
ต้องติดต่อไป โอ้ ใช่ใช่เห็นติดตามอยู่ครับ
ที่โบราณนะครับ เนี่ยผมก็น่าสนใจ
ติดตามอยู่ ของคุณวิชัยนาพัวนะครับก็อันนั้นก็ตัวจริงเรื่อง
อะไรครับจริงเรื่องนกอะครับ
อันนี้เด็ก ครับ ก็เดี๋ยวจะ พยายามจะติดต่อไปเห็นคิวไม่ค่อยว่างเพราะว่ากำลังทำงานอยู่ที่สูงอยู่ช่วงนี้
ครับ ถูกไปเรื่อยๆถูกไปเรื่อย
ก็ ถูกไปเรื่อยๆถูกไปเรื่อยๆครับโอเคครับก็เดี๋ยวจะมีโอกาสก็จะติดต่อไปทางนั้นครับ
ๆครับ
ก็ได้รู้จักกับน้าอ๊อฟแล้วก็พอรู้จักมากยิ่งขึ้นน้าอ๊อฟก็เป็นทั้งนักเขียนใช่ไหมครับ
ครับ
นักเขียนด้วย เป็นไงครับเรื่องนักเขียน
ก็ตอนนี้ก็เขียนให้ทูทางเพจของทูครับ
ตอนนี้ อ๋อ ทำเพจใช่ไหมครับ
ใช่ครับของทูไอดีพวกนี้นะครับ
โอ้ เหรอครับ
เขียนลง นะครับ
อืม ก็เขียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับ
ส่วนใหญ่ก็เรื่องท่องเที่ยวนี่แหละครับ ก็ไม่ค่อยได้
ครับ
เขียนอะไรเยอะก็แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวอย่างเดียว
อืมของชัยภูมิเราหรือว่าสถานที่ท่องเที่ยว
ใช่ครับก็เน้นตอนนี้มาเน้นเรื่องชัยภูมิเยอะขึ้น
อ๋อ ชัยภูมิเยอะขึ้นก็ขอบคุณนะครับพี่เบิร์ดนะครับ ก็ เป็นแฟนคลับอีกคนหนึ่งครับที่ติดตามครับก็ รู้จักกันทางในเฟซเนี่ยนะครับเมื่อก่อนก็ เคยเจอแกตอนเตะบอลแวบๆนะครับสมัยที่ลูก
ครับ
ยังเล็กอยู่แล้วก็ติดตาม FC กันไป FC กันมาเนี่ยนะครับก็ สวัสดีนะครับแฟนคลับก็ วันนี้คุยกับคุณอ๊อฟนะครับคุณอ๊อฟก็
ดีครับ ครับ
Montree Khamsing ครับชื่อร้านอะไรนะครับของคุณอ๊อฟตอนนี้เปิดอยู่ที่
ตอนนี้ไทยถีบไบค์คาเฟ่ครับ
ไบค์คาเฟ่ครับเป็นทั้งนักเขียนนักเดินทาง เขียนเรื่องราว กับแหล่งที่ท่องเที่ยว อันนี้พอพูดถึงเรื่องการเดินทางเนี่ยน้าอ๊อฟ ไปเดินทางไปที่ไหนมาบ้างครับพอจะเล่าได้ไหม
ก็ไปหลายที่เหมือนกันครับ
<chuckles>
มันหลายหลายช่วงอ่ะช่วงวัยรุ่นก็
อ๋อ
ทั้งโบกรถบ้างอะไรบ้างอะไรพวกนี้ครับก็
อืม
โตมาหน่อยก็ปั่นจักรยานก่อนมาทำร้านนะครับแล้วก็หลังๆมาก็ขี่มอเตอร์ไซค์
อืม <chuckles>
ก็จะเป็นช่วงๆไป
เอ่อ เป็นยุคโบกนี่ยุคช่วงไหนครับยุคโบกรถ ยุคช่วง
โบกช่วงปวสนู่นนะครับปวชปวส
อืม
ทำขายทำอะไรพวกนี้ครับก็ใช้วิธีโบกเอา
ก็คือ โบกเอาเลยเหรอครับ <chuckles>
ก็มีรุ่นพี่ครับรุ่นพี่บอกเฮ้ยมันต้อง
อ๋อ
โบกโน่นนี่นะเอาเราก็ไปตามเขา
ใช่ ครับผม
ส่วนใหญ่ก็ไปตามเขาครับ
ผมก็เคยนะครับเคยไปเที่ยวกับเพื่อนตอนสมัยป.ตรีเหมือนกัน
อืม
ไปโบกโบกอะไรเหมือนกันก็กลัวแต่เพื่อนมันพาโบกเหมือนนะ <chuckles> ก็ไปถึงเหมือนกันครับก็เลยเออ
ใช่ครับมันจะช้าหน่อยมันก็สนุกดี
ใช่ครับ ก็ <chuckles> มาแล้วครับพ่อน้องไวโอ มาเป็น FC ครับพ่อน้องไวโอเข้ามาดู <chuckles> อันนี้น้องไวโอนี่ก็ เขาเรียกอะไรนะครับนักกีฬา
ไอ้บางไบครับ การทรงตัวเด็ก
อืม อืม
ขาแรง
ขาแรงเลยนะครับ
ประจำกลุ่ม ใช่ครับ
ในกลุ่มสุดยอดแล้วน้องไวโอมีความสามารถทางด้านกีฬาแล้วก็
ชอบชอบน้องไบโอร้องเพลงมาก
ดนตรีด้วยนะครับ <laughs> <chuckles> ผมก็ชอบผมก็ติดตามพ่อเขาก็พยายามโพสต์ตลอดแล้วก็เราก็กดไลค์เขาตลอดครับพ่อน้องไวโอขอบคุณนะครับอันนี้ก็ลูกศิษย์นะครับ
โอ้โห ครับ
เปาเปานะครับ เปาเปามาทักทายมาฟัง เปาเปานี่ก็เป็นช่างภาพนะครับตอนนี้ชอบถ่ายรูปนะครับ
ครับ
ครับก็ อ้าวคุณแม่น้องอาตังมาแล้วคุณโจ้ อาออฟ ของอาตังสวัสดีครับสวัสดีครับอาตังเดี๋ยว คุณโจ้คุยกับคุณต่อว่า
เอ คุณโจปัจจัย
เดี๋ยวว่างเดี๋ยวต้อง
ตัง
สัมภาษณ์อาตังบ้างเพราะว่าอาตังเนี่ยมีสิ่งประดิษฐ์เยอะแยะเลยเดี๋ยวต้อง สัมภาษณ์นะฮะต้องไปคุยกับอาตังบ้างเดี๋ยวว่างๆนะครับเพราะว่าอาตังนี่เขา
นะ
เก่งครับเรื่องสิ่งประดิษฐ์แล้วก็ค้นด้วยวิธีตัวเองนะครับ คิดถึงอาตังเหมือนกันครับ
เออ ไม่ธรรมดา
ก็ ครับ <chuckles> ครับ เป็นแฟนคลับมาโอเคครับช่วงเดินทางที่ จักรยานนะน้าอ๊อฟ ครับที่ปั่นจักรยานน้าอ๊อฟปั่นไปไหนมาบ้างครับ
ครับ จักรยานก็ ปั่นไปส่วนใหญ่จะ อยู่ในประเทศบ้างออกนอกข้างนอกบ้างประมาณนี้แหละครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นแง่ของทัวริง
<chuckles> โอ้แสดงว่าไปนอกประเทศด้วย ไปนอกด้วยเหรอครับโอ้ปั่นจักรยานเนี่ยครับ
ครับ ครับ ครับ
โอ้ ไป